ปีแรกก็โหดแล้ว เอ็มบัปเป้รับรางวัลรองเท้าทองคำ คิเลียน เอ็มบัปเป้ครับกองหน้าของราชันชุดขาวครับที่ย้ายมาอยู่กับมาดริดปีแรกเนี่ยก็โชว์ฟอร์มโหดนะครับคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในทวีปยุโรปไปครับผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับโดยนัดสุดท้ายครับมาดริดเนี่ยเอาชนะทางด้านของโซเซดัดไป 2-0 นะครับโดยเอ็มบัปเป้เนี่ยยิง 2 ประตูครับหากรวมทุกรายการนะครับกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสครับก็ยิงไปนะให้มาดริดเนี่ย42 ประตูจาก 56 นัดครับโดยสถิตินี้ถือว่าดีสุดเลยครับหากเทียบกับดาวยิงในยุโรปคนอื่นเนี่ยก็มีคนที่ยิงเยอะนั่นก็คือวิกตอร์เยอเคเรสครับของสปอร์ติ้งที่ยิงไป 39 ประตูในลีกโปรตุเกสแต่ด้วยค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยนะครับลีกโปรตุเกสเนี่ยอาจจะค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยคูณไม่เยอะเท่าลาลิก้าครับทำให้ทางด้านของเยอเคเรสเนี่ยอยู่อันดับที่ 2 ครับโมซาร่าครับก็ยิงไปเนี่ยเยอะเหมือนกันได้รางวัลรองเท้าทองคำเป็นดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกครับแต่ว่าได้อันดับที่ 3 เพราะยิงไปทั้งหมด 29 ประตูนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยิง 2 ประตูส่งท้ายครับแล้วก็จำนวนรวมเนี่ย27 ลูกก็ได้อันดับ 4 ส่วนแฮร์รี่เคนครับ 26 ประตูก็ได้อันดับที่ 5 เท่ากับว่าอันดับ 1 ครับในการยิงในลีกใหญ่ๆของยุโรปเนี่ยก็เป็นทางด้านของเอ็มบัปเป้ที่ได้รางวัลรองเท้าทองคำในทวีปยุโรปไปครับถือว่าย้ายมาปีแรกกับผลงานยอดเยี่ยมเลยครับแล้วก็ในวัย 26 ปีครับโอ้โหได้รางวัลรองเท้าทองคำเนี่ยแทบจะทุกรายการครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้มาแล้วครับในบอลโลกก็ได้มาแล้วในยูโรก็ได้มาแล้วในลีกเอิงได้มา 6 สมัยครับแล้วก็ลาลิกาสเปนก็มาปีแรกก็ได้เลยครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยสำหรับเอ็มบัปเป้หลายคนไปบ่นไปแซวช่วงแรกที่ย้ายมาฟอร์มตกเนี่ยเล่นไม่ดีเหมือนเดิมพอปรับตัวได้เนี่ยเอ็มบัปเป้ก็คือเอ็มบัปเป้ครับยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าฟอร์มของทีมเนี่ยก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางก็เดี๋ยวต้องรอดูครับหลังจากแต่งตั้งอลอนโซมาคุมทีมเนี่ยผลงานมาดริดปีหน้าจะดีขึ้นอย่างไรการเสริมทัพจะเป็นอย่างไรและเอ็มบัปเป้จะเล่นเข้ากับแผนอลอนโซและจะฟอร์มโหดเหมือนเดิมหรือไม่ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับคลิปนี้แสดงความยินดีด้วยกับเจ้านินจาเต่าครับคิเลียนเอ็มบัปเป้รับรางวัลรองเท้าทองคำแห่งทวีปยุโรปไปด้วยการยิงประตูในปีแรกเยอะจริงๆครับ